พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สี่รุ่นใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยในช่วงที่ผ่านมาผมได้มีการบอกคุณผู้ชมไปแล้วครับว่าการเปิดตัวของ Yamaha ในปีนี้รุ่นที่แน่นอนที่สุดก็คือ Nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบ ตามมาด้วย เอ็ม ที ศูนย์สาม Sport Naked โฉมใหม่เครื่องยนต์สองสูบเรียง สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซี ซี และรุ่นที่สามก็คือ WR หนึ่งห้าห้า อาร์ ที่คุณผู้ชมกำลังชมภาพอยู่ในขณะนี้และก็มีหลายท่านสอบถามกันเข้ามาครับว่า WR หนึ่งห้าห้า อาร์ นั้นจะมีการเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ถึงวันที่ ห้า เมษายนนี้หรือไม่ บอกคุณผู้ชมตรงนี้เลยครับว่าในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้จะยังไม่มีการเปิดตัว WR หนึ่งห้าห้า อาร์ แต่อย่างใด โดย Yamaha จะเน้นการเปิดตัวที่สองรุ่นแรกก็คือ Nmax หนึ่งห้าห้า และ เอ็ม ที ศูนย์สาม นั่นเองครับ ส่วน WR หนึ่งห้าห้า อาร์ นั้นผมคาดว่าจะมีการเปิดตัวกันในช่วงกลางปีนี้เป็นอย่างเร็ว และในช่วงที่ผ่านมาก็มีคุณผู้ชมหลายท่านพูดคุยกับผมเป็นการส่วนตัวครับว่าแปลกประหลาดใจไม่น่าเชื่อตื่นเต้นและก็ดีใจ มีหลายอารมณ์ครับทุกคนไม่คาดคิดมาก่อนว่า Yamaha นั้นจะมีการพัฒนารถวิบากออกมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากเมื่อ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเคยโด่งดังอย่างมากมายเป็นพลุแตกมีแฟนคลับของ Yamaha รุ่นเก่าๆนะครับโดยเฉพาะ ดี ที หนึ่งสองห้า หลายคนอยากให้ Yamaha นั้นใส่ถังน้ำมันและบอดี้เดียวกันกับรุ่นเดิมที่เคยออกมาเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วผมบอกเลยครับว่าคงเป็นไปได้ยากโฉมใหม่ของ WR หนึ่งห้าห้า อาร์ นั้นต้องอิงแบบรถมอเตอร์ไซค์ยุคปัจจุบันนี้ครับไม่ใช่วิบากย้อนยุคเหมือนที่หลายท่านอยากได้แต่อย่างไรก็ตามผมเองก็อยากจะเห็นนะครับว่าคนที่ซื้อ WR หนึ่งห้าห้า อาร์ ไปแล้วไปเปลี่ยนถังน้ำมันใหม่เปลี่ยนฝาข้างใหม่ให้กลายเป็น ดี ที หนึ่งสองห้า โมโนย้อนกลับไปสู่อดีตเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วคงจะมีคนทำอย่างแน่นอนพื้นฐานเครื่องยนต์ของ WR หนึ่งห้าห้า อาร์ นั้นจะเป็นพื้นฐานเดียวกันกับรุ่นของ วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า และ เอ็ม ที หนึ่งห้า ในแบบ Single Overhead Camshaft สี่ วาล์วพร้อมด้วยวาล์วแปรผัน วี วี เอ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ซี ซี ให้พลังสูงสุด สิบหกจุดเจ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที มีหลายท่านบ่นกันเข้ามาครับว่า ราคาค่าตัวของมันนั้นที่บอกว่าจะแพงกว่า วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า หรือว่าใกล้เคียงกันนั้น ต้องบอกเลยครับว่านี่คือราคาที่แท้จริง บางคนบอกว่ามันแพงเกินไป แล้วก็บอกว่านะครับถ้าแพงขนาดนี้โอกาสเอื้อมถึงคงเป็นไปได้ยาก โดยปกติแล้วรถวิบากนั้นจะมีราคาที่แพงกว่ารถสปอร์ตในเครื่องยนต์ชุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ผมถือว่า Yamaha ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ นั้นอยู่ในราคาที่ปกติครับไม่แพงจนเกินไป แต่อย่างไรก็ตามมาถึงนาทีนี้แล้วนะครับทาง Yamaha นั้นต้องตัดสินใจครับว่าจะตั้งราคาของ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ นั้นไว้ที่เท่าไหร่ ถ้าแพงมากเกินไปก็อย่างที่หลายคนบอกแล้วครับว่าคงเอื้อมไม่ถึง ผมคิดว่าราคาของ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ นั้นนะครับถ้าดีที่สุดก็คือเท่ากันกับ วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า หรือต่ำกว่าเล็กน้อยก็ยังโอเค สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้จะยังไม่มีการเปิดตัว ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ แต่อย่างใด ส่วนรุ่น Tricity สามร้อย ที่หลายคนสอบถามกันเข้ามาว่าจะมีการเปิดตัวในมอเตอร์โชว์ครั้งนี้หรือเปล่า คำตอบก็คือไม่มีครับ นอกจากไม่มีแล้วต้องบอกคุณผู้ชมทุกท่านอย่างนี้ครับว่า Tricity สามร้อย ในขณะนี้ยังลูกผีลูกคนอยู่ครับ ห้าสิบ ห้าสิบ แนวโน้มไม่มีโอกาสแจ้งเกิดในเมืองไทยเป็นไปได้สูงมากณนาทีนี้ ใครที่คาดหวังนะครับอยากเห็น Tricity สามร้อย ในเมืองไทย มาถึงนาทีนี้แล้ว ผมต้องบอกเลยครับว่าอาจต้องแสดงความเสียใจไว้ล่วงหน้าเลย สืบเนื่องจากว่า Tricity หนึ่งสองห้า Tricity หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ในอดีตที่ผ่านมานั้น ไม่ประสบความสำเร็จในเมืองไทยสักเท่าไหร่ ดังนั้น Tricity สามร้อย จึงมีโอกาสแจ้งเกิดที่น้อยมาก เพราะว่ารุ่นก่อนหน้ามันไม่สามารถทำตลาดได้นั่นเองครับ และเมื่อ Tricity สามร้อย ไม่ใช่โมเดลที่ สี่ ของ Yamaha ในปีนี้ ก็หมายความว่า Yamaha จะมีรถใหม่อีกหนึ่งรุ่นตามมา นอกเหนือไปจาก Nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ และ เอ็ม ที ศูนย์สาม รุ่นที่ สี่ ในปีนี้จะเป็นอย่างไร รุ่นอะไร กี่ ซีซี ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ